สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงมืดๆดึกๆแบบนี้กันต่อนะฮะ โอ้โหถ้าซาดิโอมาเน่ครับได้เจอกับทีมเก่าของเขาก็คงจะเซอร์ไพรส์น่าดูนะฮะ มาเน่ครับบอกว่าถ้าหากว่าเจอลิเวอร์พูลในรอบตัดเชือกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยคงพิเศษน่าดูนะครับ ต้องบอกว่าเสือใต้บาเยิร์นเนี่ยคว้าแชมป์กลุ่มนะโดยการเอาชนะทุกเกมที่ลงสนามทำให้ทีมของพวกเขามีสิทธิ์ที่จะเจอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับที่จบด้วยรองแชมป์กลุ่ม A นะฮะ แล้วมาเน่ครับย้ายจากลิเวอร์พูลเนี่ยไปค้าแข้งในถิ่นอาริอันส์อารีนาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งเขาเองก็บอกว่าไม่หวั่นหากว่าเจอกับลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดของเขา เมื่อซาดิโอมาเน่ครับโดนถามถึงโอกาสที่จะเจอกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปหรือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยในรอบตัดเชือกมาเน่เนี่ยก็บอกว่าจับสลากก็คือการจับสลากเราจะได้เห็นกันในวันจันทร์ แต่แน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่สุดแสนจะพิเศษสำหรับตัวผมเองแน่ๆนะอันนี้ก็คือคำพูดของซาดิโอมาเน่ถ้าหากว่าได้เจอลิเวอร์พูลทีมเก่าเขาคงจะตื่นเต้นน่าดูนะครับ ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมเนี่ยหรือว่าเสือใต้กับลิเวอร์พูลนะครับเคยเจอกันในรอบ16ทีมเนี่ยเมื่อปี 2019 โดยตอนนั้นครับหงส์แดงลิเวอร์พูลเอาชนะด้วยสกอร์รวม3-1ก่อนก้าวไปคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่6ของพวกเขาเองนะครับ ถ้าสมมุติมาเน่ได้เจอทีมเก่าของเขามันไม่แน่นะฮะ คงจะสนุกน่าดูเขาบอกแบบนั้นนะครับถ้าซาดิโอมาเน่ได้กลับไปเจอลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม